อัน
ว่า
อันนี้รถอะไรอ่ะ
ฮีโน่ไง ฮีโน่ซีรีส์500 FG8J ยูโร 3 สวยๆแบบนี้กุมารจัดให้ลูกค้าโดนใจแน่นอน หาลูกค้าอยากได้รถสวยๆต้องมาดูที่นี่เลยที่นี่เขามีรถสวยคันนี้เก็บงานให้หมดแล้ว และสำคัญ มากไหมไม่มาก
อ้าวทำไมอ่ะ
คันนี้ปี 2558 ใช้เงินออกน้อยนิด น้อยนิดน้อยนิดน้อยนิดเพียงท่านซื้อน้ำแดงมาให้กุมารกินแฮ่ไม่ใช่เพียงท่านเข้ามาดูรถกับกุมารถูกแล้วเข้ามาดูรถกับกุมารกุมารให้ไปเลยยางใหม่6 เส้น ได้ยินถูกแล้วล่ะได้ยางใหม่ไปเลยหากสนใจคันนี้สามารถติดต่อกุมารได้เลยเดี๋ยวกุมารขึ้นเบอร์ไว้ให้ เอ้า
กุมาร
ว่า
สงกรานต์หยุดป่ะ
สงกรานต์ที่นี่เขาไม่หยุดนะเขาเปิดทำการปกติ ปกติ
เปิดทุกวันเลยป่ะ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่8 โมงถึง6 โมงเย็นเจ้าคันนี้ยาว6 เมตร 5กว้าง2 เมตร 4และสูง2 เมตร 5เก็บงานให้ใหม่ด้วยนะว้าวว้าว
กุมารแล้วหมวกใครอ่ะ
หมวกกุมารไง ออกคันนี้เอาหมวกเลือกสีได้ด้วยนะ
หมวกใหญ่นะ
ใหญ่มากแฮะสละค่านากุมาเกะงานให้ใหม่เลยนี่ ฟิล์มใหม่ วิทยุใหม่ เอก็ใหม่ เกลียก็เข้าง่าย ที่จุดบุหรี่ก็มี เบาะ เก็บงานให้ใหม่ กระจกมองหลังต้องใช้ได้
เดี๋ยวกุมาร
ที่เก็บของต้องใช้ได้
ใช้ได้แล้วมองไม่เห็น
มองไม่เห็นเลยเพราะว่ามันมีตู้บังอยู่ไง และไฟก็ติดสวยแบบนี้เลยหากสนใจเจ้าคันนี้เลขไมล์ไม่เยอะเข้ามาดูได้เลยที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันข้างหน้าดีกว่าไปแล้ว หากท่านใดสนใจเจ้าคันนี้สามารถเข้ามาดูได้เลยที่ KP รถบรรทุกศรีราชา เจ้าคันนี้มีคันเดียวสเปคนี้มีคันเดียวด่วนหน่อยนะสงกรานต์นี้แล้วพบกันอย่าลืมนะ KP รถบรรทุกศรีราชาคุณภาพเหนือราคา วู้เฮ้ยชุบ เอ้าทำไมไม่หายวะ ชุบ เอ้าไม่หายวะ